ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะก็มีประเด็นร้อนๆอยู่หลายเรื่อง เรื่องหนึ่งก็คือการห้ามรถเข้าตลาดมหาชัย ซึ่งก็ทำให้ผู้ประกอบการต้องเข้าไปสะท้อนปัญหาให้ผู้ว่าราชการได้ทราบ ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็จะนำเสียงสะท้อนของพ่อค้าแม่ค้าจากหลายๆจุดมาให้ฟังกันค่ะว่าเรื่องนี้ดีหรือไม่ดีต่อพวกเขาอย่างไรค่ะ
การเอารถเข้ารถออกเนี่ย มันก็เป็นการคุยกัน แล้วก็ เอ่อพูดแล้วหลับตาข้างหนึ่ง อันนี้การที่เราจะอยู่กับชาวตลาดกับประชาชนกับชุมชนเนี่ย
นั่นคือภาพบรรยากาศในห้องประชุมที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรสาคร เมื่อช่วงบ่ายของวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งก็มีหลายฝ่ายมาปรึกษาหารือกันว่า จะเอาอย่างไรกับเรื่องรถเข้าออกตลาดมหาชัย เพราะตอนนี้ยังใช้ข้อตกลงเดิมเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่าจะผ่อนผันให้รถเข้าตลาดได้วันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี ส่วนวันศุกร์ เสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์จะปิดถนนเพื่อให้เป็นถนนคนเดินซึ่งก็มีตัวแทนผู้ค้าบอกว่าอยากให้รถเข้าได้ทุกวัน แต่ขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรมาช่วยใช้กฎหมายบังคับให้ที อย่าให้แม่ค้าล้ำเส้น ซึ่งวันนั้นทางสารวัตรจราจรสภ.เมืองสมุทรสาคร บอกในที่ประชุมว่าการใช้กฎหมายไม่ยาก แต่ผู้ค้าจะทำได้หรือไม่ วันนี้ค่ะเราก็มีภาพบรรยากาศในตลาดเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมามาให้ชม ซึ่งวันนั้นตรงกับวันเสาร์เป็นวันห้ามรถเข้าปากทางเข้ามีด่านคัดกรองอย่างเข้มข้น เพราะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ถูกกระตุ้นเมื่อวันประชุมวันนั้นด้วยเช่นกัน ว่าขอให้เคร่งครัด เพราะว่าโควิด สิบเก้า จะกลับมาแล้ว ภาพรวมในตลาดมหาชัยคึกคัก คนเยอะเดินง่าย เพราะไม่มีรถวิ่งเข้ามา ซึ่งคนก็จะเดินกันตั้งแต่หัวตลาดไปท้ายตลาด ผู้สื่อข่าวจึงได้เดินไปเรื่อยๆ แล้วเลี้ยวเข้าไปทางตลาดแม่พ่วง ที่ผู้ค้าบอกว่าหากปิดถนนแล้วตรงนี้จะเงียบมาก ซึ่งภาพที่เห็นก็คือตลาดตรงนี้ค่อนข้างคนน้อยจริงๆ พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าหากปิดถนน คนจะมาซื้อตรงนี้น้อยมาก หากเอารถเข้ามาได้ เขาก็จะจอดกันตรงนี้ แล้วก็จะซื้อของขึ้นรถได้เลย
เอาคนแก่มาปล่อยเอาเด็กมาปล่อยไว้ในตลาดปั๊บเอารถไปจอดแล้วตัวเองเดินมาได้ แต่ถ้าให้เดินมาทั้งครอบครัวพ่อแม่ไอ้ลูกๆเด็กๆมันเดินไม่ไหวหรอกแล้วมันจะขายได้ตรงหัวถนน แม่ค้าแถวนี้ตาย ไปไปสัมภาษณ์ดูได้แม่ค้าแถวนี้มันขายไม่ได้ ผมก็ไม่ทราบว่าคนคิดยังไงผู้บริหารคิดกันยังไงว่าถนนเส้นมันติดเฉพาะเส้นนี้หรือเปล่าไม่รู้นะหน้าตลาดเนยอ่ะจอดรถซ้อนสองคันสามคัน ดูเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย เขายื่นข้อเสนอไปแม่ค้า แต่ต้องใช้กลไกของทางราชการเข้ามาควบคุม เพราะแม่ค้าเราเนี่ยร้อยพ่อร้อยแม่เขาตีคุณเห็นว่าเขาตีเส้นนี้ให้เขาคำนวณไว้เสร็จเรียบร้อยว่าระหว่างเส้นเหลืองซ้ายซ้ายกับเส้นเหลืองขวาเนี่ยรถมันวิ่งได้สองคัน ถ้าคุณไปดูเอากล้องไปดูสำรวจดู ไม่ใช่ผักเล่นแบบผักชีลอยหน้าคุณจะเห็นว่าไม่มีแม่ค้าคนไหนตั้งอยู่ในเส้นสีเหลืองพอมันออกมาเส้นสีเหลืองปุ๊บตรงนั้นออกได้ทางนี้ออกได้ รถมันก็ไปไม่ได้แล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ย ผู้ซื้อบางคนเห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวไงครับ จอดรถซื้อเลย ไม่อยากลงจากรถครับต่อ ซื้อคือคือถ้าวนไปปุ๊บสั่งแล้วก็ยังยังพอได้หนึ่งนาทีไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ ต่อราคากันเลยครับอันนี้ร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบได้ไหมซื้อเสร็จปุ๊บเอาแม่ค้าช่างเสร็จแล้วคุณคิดว่าใช้เวลาเท่าไหร่ อีกอย่างหนึ่งก็คือรถที่เขาลงของเพื่อจะเอาของมาลงขาย ลงวันทีเกือบสิบนาที ตอนที่เทศบาลเทศบาลเป็นคนสร้างปัญหาเพราะเทศบาลเป็นคนผ่อนปลนให้แม่ค้ามาตั้งขายตรงนี้ได้ถูกไหมครับข้าราชการเป็นคนสร้างปัญหาเพราะฉะนั้นข้าราชการต้องควบคุมตรงนี้ให้ได้ คำว่าควบคุมก็คือไม่ใช่หมายถึงว่ากูไม่ให้รถเข้า ไอ้คนที่ก็ไม่ได้สร้างปัญหาตายไปหมด
คนเงียบมากค่ะ รถเข้ามาไม่ได้ เพราะเราต้องอาศัยคนที่ลงจากรถแล้วเดินมาซื้อของใช่ไหมทีนี้ว่าคนเขาก็เดินแต่รอบนอกเขาไม่ได้เข้ามาข้างในแต่ถ้าเป็นคนที่มาจากกรุงเทพเนี่ย มาจากข้างนอกเนี่ยเขาก็จะเดินลงมาซื้อของเราได้ ทำให้เราเนี่ยอืมแย่เหมือนกันอะเนี่ยดึกดูเนี่ยไม่มีคนเลย
จันทร์ถึงพฤหัสที่รถปล่อยเข้ามาได้คนเป็นไง
มีค่ะ มีคนมีคนได้เยอะขึ้น อย่างเช่น คนที่เขาทำงานเนี่ยเขาต้องเอารถมาทุกของเองใช่ไหมเขายังเข้ามาจอดแล้วยังขนขึ้นรถได้ใกล้อย่างเงี้ย อันนี้ถ้าคนที่อื่นเขามาเขาจอดไม่ได้เขาก็ไปที่อื่นกัน
ซึ่งเหตุผลที่กลุ่มผู้ค้าตลาดแม่พ่วงอธิบายให้ฟังก็ทำให้เข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจริง เพราะเดี๋ยวนี้คนส่วนใหญ่ก็เอาความสะดวกความสบายเป็นที่ตั้ง รถเข้าไม่ถึงก็ไม่เดิน ขนาดเอารถเข้ามาได้ก็ยังจอดแช่ และหากจะให้ใช้กฎจราจรด้วย คงต้องเจรจากันนาน เพราะตอนนี้ถนนก็ถูกล้ำ ทางเท้าก็โดนยึด เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปฟังเสียงผู้ค้าขายต้นต้นซอยกันบ้างค่ะ ว่าเขาจะชอบแบบไหนมากกว่ากัน
เที่ยง
แล้วที่ฟังว่าบอกว่าห้ามรถเข้าแล้วทำให้คนเข้าตลาดน้อยลงมันเป็นไงบ้าง
เกี่ยวมันก็มันมันธรรมดาเนี่ยดูดิเนี่ย
มันมันแค่แปดโมงพี่คิดถึงความหลับเป็นจริงถ้าปิดทุกวันเช้ายันเย็นโอเคอย่างนั้นไม่มีคนแต่นี่ปิดแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวันพอสามวันปุ๊บพอปิดเที่ยงเอ้ยปิดแปดโมงบางทียังไม่เที่ยงเลยสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงครึ่งเขาก็ปล่อยแล้วแค่เวลาไม่กี่ชั่วโมง
แปด ตู้เอทีเอ็มมันขึ้นไปข้างบน
ก็เหตุการณ์ปกติเนี่ยลูกค้าเนี่ยชอบนะเดินไม่ต้องระวังรถไม่ต้องอะไรรถรถก็บางทีรถเราวิ่งเราวิ่งเร็วมาก
รถทางเข้าทางออกที่เปิดนั่นไงมันจะติดตรงนั้นน่ะเขาให้รถข้างในออกก่อนแล้วรถนี่ถึงจะวิ่งไปได้มันจะมีปัญหาช่วงนั้น
ช่วงนั้น
อ่าถ้าเดินอยู่รถเข้ามามันก็มันก็ทำให้เรา เดินลำบากไงใช่ไหม
อืม อย่างนี้เราเดินไม่ต้องระวัง
ใช่
อย่างนี้เดินสะดวกสบายเยอะ
แล้วอย่างนี้เราอยากเดินยังไงก็เดินได้
อ่า
เอารถเข้าหรือทำเป็นถนนคนเดินก็มีได้อย่างเสียอย่าง บางก็ชอบ บางคนก็ไม่โอเค แต่ว่าตอนนี้จังหวัดก็ขอให้ใช้ข้อตกลงเดิมไปก่อน ซึ่งก็คือเจอกันคนละครึ่งทาง และการบริหารจัดการตลาดนั้นพ่อค้าแม่ค้าก็อยากจะบริหารจัดการกันเอง และบอกว่าจะให้ความร่วมมือกับทางจังหวัดด้วย ซึ่งถ้าหากบริหารจัดการกันเองก็ต้องคำนึงถึงกฎระเบียบและความพึงพอใจของผู้ที่มาซื้อของในตลาดด้วย ว่าเขาชอบแบบไหน หากจะให้รถวิ่งได้บนถนนทุกวัน ก็อย่าลืมหาพื้นที่เดิน ให้คนเดินเท้าด้วย เพื่อที่จะได้เกิดความปลอดภัยในการช้อปปิ้งค่ะ เอเชียตึ้งสกุลถ่ายภาพพรเพนทองสวัสดิ์ทีมข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีรายงาน